สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับรายการ Heaven Lock Gamer วันนี้เราก็จะมาสอนทำพลุครับผมโอ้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 เยอะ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  อุปกรณ์ก็ มีน่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยว มีโต๊ะครับ แล้วก็มี ที่ย้อมอะไรก็ได้ อ่ะผมสมมติเลือกอันนี้มา เลือกมั่วๆเลยผม แล้วก็ไอ้ของปาโกโฮ ไอ้ดินปืนต้องมีด้วยดินปืน โอเคครับแล้วก็จะมาลองทำ อุปกรณ์เนี่ยประมาณนี้แหละ ใส่มั่วอะไรครับ ใส่ไปใส่ใส่ไปเถอะ ถ้าแบบมันเฟลเรื่องของมันนะ มันไม่ได้หรอกครับ มัน texture pack มันบอกว่าไม่อนุญาต เดี๋ยวนะตัดคลิปก่อน เดี๋ยวต้องใส่ password โอเคครับ เรียบร้อยครับ ที่เรา craft ออกมาก็จะได้เป็นอันนี้ งั้นก็มีต้องมีดินปืนอีก ประมาณนี้ แล้วก็เอาเอาไอ้นี่อัดเข้าไปเลย นี่ดินปืนก็จะได้พลุ มาอีกแบบหนึ่ง มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันไม่พุ่งโคตรเร็วเลยวะ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เอาเอาหัวมาเล่นดิ หัวซอมบี้ หัว creeper ก็ได้ถูก ประมาณนี้ นี่ถามว่าผมอยู่ในเซิร์ฟไหน ก็อยู่ในเซิร์ฟ Echo Minecraft นะ อย่า อย่าเพิ่งถามเลยว่ามันเป็นยังไง ครั้งหน้าก็จะมาโปรโมทกัน กูลืมใส่หัว creeper เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ทุกผู้ชมก็ดูตามกันไปนะ ก็อันนี้ใส่ไป อันนี้ใส่ไป ดูมันนี่จะเป็นยังไง ยิงขึ้นไป บิว เป็นอย่างนี้ครับผม เมื่อกี้ ก็ต้องอาจจะต้องหยุด stop แล้วก็ดูใหม่ครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหก ครับผม อือหือ นี่เราบันเลยนะเนี่ย เอาสรุปว่ามันต้องถามว่าฟุกได้ไหมก็อาจจะฟุกได้ นี่ครับก็อาจจะได้ประมาณ อาจจะใส่ไม่ได้นะครับ เอาหัวใส่ไป เอา มันต่างกันยังไง อันนี้มันเป็นหัว creeper ครับ แล้วก็จะมาทำแบบหลายรูปแบบเลยครับ อันนี้ไม่ไม่ใส่หัวก่อน กิ้ว ปุ้งแค่นี้ครับ อันนี้ หายไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่แบบธรรมดา ปล่อยมันไป เราจะมาลองแบบ creeper มั้งครับ creeper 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 โอเคครับ แล้วก็เอานี่วางไป แล้วก็จะได้หัว creeper มาแล้ว เราจะลองมาเอา มาลองกันดูมันจะเป็นยังไง อะไรมันเป็นยังไงวะ อะไรอะไรเกิดขึ้นนะ อ๋อ นั่นไงเป็นรูปหน้า creeper ครับ ยิงเสร็จแล้วก็มาอยู่ห่างๆครับ เอา นี่ก็จะเป็นรูปหน้า creeper ครับ ถ้าเผื่อ ดูจากมุมดีๆนะ นี่ครับเป็นรูปหน้า creeper หรืออาจจะเอาหัวอะไรก็ได้ อ่ะ skeleton ก็ได้ โอเคเลย ในการทำพลุนี่มันขาดไม่ได้ก็คือ อะไรวะ ดินปืนนะ อ่ะใส่ไปช่องไหนก็ได้มั่วๆใส่นี้อ่ะอันนี้ นี่เป็นไม้ผัวเรียบร้อย แล้วในการทำพลุนั้นต้องมีกระดาษ ก่อนที่มันจะมาเป็นพลุ แล้วก็ใส่ไป อาจจะทำงี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นหัวอะไรก็ได้ อันนี้เป็นรูปหน้าอะไรนะ อ๋อ creeper เหมือนเดิมเหรอ เป็นรูปหน้า creeper ครับผม อ่ะต่อไปก็ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับ ถามว่าอันนี้ผมทำยังไง ก็ไม่รู้ครับ ก็ไปดูคลิปมา บางคนก็ เออได้แล้วครับ อันนี้สูตร อะไรไม่รู้ ไม่มีครับมั่วครับ ใส่ไป อืมก็จะมีหลายสีอย่างงี้ครับ ไม่ต้องทำเยอะนะมั้ง โอเค ครั้งหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับ การที่บอกว่า จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Echo Minecraft กันนะครับผม ก็ขอ ลาตัว ไปก่อนกันนะครับผม สวัสดีครับ